ธิพงษ์นามบุตรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผม wuttiponga นามบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับวันนี้ผมจะมาปรึกษาหารือเรื่องปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวกับ ทวงถามความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ ในปีที่ผ่านๆมา ท่านประธานครับปัญหาเกษตรกรมีมากมาย หลายชนิดซึ่งนับไม่หวาดไม่ไหวนะครับและเป็นปัญหาทุกปีคำว่าเกษตรกรก็คงจะหมายถึงผู้ที่ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ ชาวสวน และชาวนานะครับท่านประธานครับทุกปีพอเริ่มฤดูการทำนา ชาวบ้าน ในภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีของผมนะครับ ชาวนาก็จะปลูกข้าว ส่วนชาวไร่ก็จะปลูกปอและมันสำปะหลัง ส่วนชาวสวนก็จะปลูกกระเทียมหอมพริกและยูคา ท่านประธานทราบไหมครับ ชาวนาทุกคน พอเริ่มฤดูการทำไร่ทำนาก็มุ่งหวังครับว่า เป้าหมาย ในการทำนาก็คือผลผลิตที่ได้มากๆเพื่อจะนำรายได้ส่วนหนึ่งมาใช้จ่ายในชีวิตของครอบครัวและส่วนหนึ่งครับเพื่อที่จะนำรายได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้หนี้ธนาคารธกส.ที่กู้ยืมมาลงทุนในช่วงฤดูกาลทำนา ท่านประธานครับ แต่ทุกครั้งพอเริ่มฤดูกาลทำนาเขาไม่รู้หรอกครับว่า ลงทุนลงแรงไปนั้นน่ะ ผลกระทบต่อมาจะมีอะไรบ้าง บางปี ปุ๋ยแพง บางปีแรงงานถูก และบางครั้ง ผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน มีหนำซ้ำกำเซาะก็พบกับภัยธรรมชาติซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของผมนะครับ มีปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง และน้ำท่วม นะครับจึงอยากฝากท่านประธานนะครับว่า จังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับมีตัวเลขสถิติ จาก เกษตรกรที่ประสบภัยธรรมชาติตั้งแต่ปี 49 และปี 50 นะครับโดยมีหลายๆภัยด้วยกัน โรคแมลงศัตรูพืชที่ระบาด โรคไหม้ภัยแล้งและอุทกภัย รวมเป็นเงินแล้วหลายร้อยล้านบาทครับซึ่ง ที่ผ่านมาผมก็ได้สอบถามนะครับว่าจังหวัดที่ใกล้ๆเคียงกันนั้นน่ะหลายจังหวัดครับได้รับเงินชดเชยไปแล้วอย่างเช่นจังหวัดยโสธร แต่ไม่ทราบครับว่าจังหวัดอุบลราชธานี ทำไมถึงยังไม่ได้เงินชดเชย ภัยแล้งที่ชาวนาของผมได้ประสบพบเจอโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองอำเภอเขื่องในอำเภอม่วง30เหล่าสโก้ดอนมดแดงและตาลสุมครับท่านประธานครับโดยเฉพาะช่วงนี้สภาวะวิกฤตข้าวยากหมากแพงปุ๋ยแพง ข้าวแพงข้าวเพิ่งมาแพงตอนที่ชาวบ้านชาวนาขายจนหมดเล้าแล้วครับใช้หนี้ธกส.ถึงมีราคาแพงท่านประธานครับท่านเคยบอกว่าเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับผมได้ถามคุณหมอวรงค์เมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเกิดกระดูกสันหลังของคนชำรุดไปจะมีอาการเป็นยังไงบ้างคุณหมอวรงค์บอกว่าก็อาจจนถึงพิการและเป็นง่อยตรงนี้แหละครับถ้ากระดูกสันหลังของชาติชำรุดไปผมไม่อยากคิดครับว่าประเทศชาติจะเป็นอย่างไรจึงอยากทวงถามครับว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนในเขตของพื้นที่จังหวัดอุบลจะได้เงินชดเชยคืนเมื่อไหร่จะได้ตอนไหนและได้อย่างไรฝากท่านประธานนำเรียนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้รับทราบและแก้ไขปัญหาให้ชาวนาในโอกาสต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ